สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มาอัปเดตน้อง อ่างเปานะคะ ดูนะ ที่ไส้เขาใหญ่ๆอ่ะ ที่สะดือเขาใหญ่เนาะ วันนี้หมอเขาได้มาทำการผ่าตัด คือไส้เลื่อนค่ะ ไส้เลื่อนลงมาแล้วมันปูด ตอนนี้เขายังสลบอยู่นะคะ แต่เรียบร้อยแล้วเขาปลอดภัยดีค่ะ เขาปลอดภัยดีเนาะ อ่างเปาปลอดภัยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ฟื้นนะคะ ดูแม่ก็เป็นห่วงแม่เขาก็ร้อง ก็เป็นห่วงลูกเขา อ่างเปา อ่างเปา ฟื้นได้ยังลูก โอ้ยลิ้นห้อยไม่อยากจะถ่ายให้เห็น ไอ้ลิ้นเขาออกข้างเนาะ ที่โอ้ย ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยหายใจอยู่นะคะ คอข้างๆค่ะ อันนี้แม่เขา เมื่อเช้ามาก็เห็นแม่เขาร้อง แล้วก็เสียงตัวเล็กร้อง ก็นึกว่าอะไร เป็นห่วง เป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูก ไม่ยอมกินน้ำ เปา อังเปา อังเปา เขาได้ยินนะ เขาได้ยินแต่คือ เมื่อกี้ก็ยังลืมตาอยู่ อังเปา ยัง ยัง ยังแบบว่า ยังไม่ฟื้นยาสลบเนาะ ก็เลยถ่ายไปดูอ่างเปาปลอดภัย ปลอดภัย อ่างเปาน้อยเอ้ย แต่ยังไม่เห็นแผลนะ หมอก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว น้องอ่างเปาปลอดภัย หายไวๆนะ อ่างเปานะ นะเด็กดีนะ ก็ไม่กล้าดูแผลเนาะ ไม่อยากให้เขาขยับ อ่างเปา อืม หิวนมไหมลูก อ่างเปาเอ้ย อ่างเปา ตื่นได้แล้วลูก ตื่นได้แล้ว หิวนมไหมลูก น้องอ่างเปา อืม หิวนมนะลูกเนาะหิวนม ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็ดูความก้าวหน้าของอังเปา ก็อังเปา ปลอดภัยผ่านไปด้วยดีเนาะ กำลังแบบว่าเออพอรู้สึกตัวแล้ว แต่ยังขยับไม่ได้เนาะ เพราะว่าหมอวางยาเนาะ เอาไว้คลิปหน้า แล้วเราก็ มาดูต่อเนาะ เนี่ยแม่เขาแม่เขา อ่ะของนู้นใบบุญก็ออกไปกินหญ้าแล้ว อังเปา อังเปา ไว้คลิปหน้านะคะ เจอกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากอังเปานะคะ สวัสดีค่ะ